สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมกับตันนั่นเองเย้ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำ หนังนะฮะไม่ใช่หนังหมูนะ หนังแบบเป็นหนังคล้ายๆที่เขาใช้ในโรงหนังอะ ช่างมัน เอาเป็นว่าเพื่อไม่ทำการเสียเวลาขอไปจัดของแป๊บนึงนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ได้จัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่แหละครับผม ไปเริ่มหนังกันเลย เอ้ยวันนี้ฝนตกอีโอ้ยแล้วนั่นอะไรนั่นอ่ะ อะ อืม โอ้ชัด ซูมดิ โอ้โหชัดเจนรถถัง รถถังกับปืนใหญ่ขนาดนั้น โอเค เออเพื่อนไปเตรียมปืนมา ได้เลย เอาไปเพื่อน ปิง โอ้เยี่ยมยอดเลยเฮ้ย อ่าปืนระเบิดมา ไปเลยโอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยมาขยับมาแล้วยิง เออบอกว่าอย่าพึ่งเลย ยังรอดอยู่ เอาปืนมานี่ โอ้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  โอ้ยโอ้โหมือฉันโอ้ย ไม่นะแล้วตูจะจับของยังไงโอ้ลืมไปมีอีกครั้ง โง่ อ่ะเอามา มึงเอาไปกินโรตีของอบังทีเอฟสองยาปัง รีรี เออเฮ้ยมันจริงนะเฮ้ย แกต้องตายเลยปี๊บ อืม เฮ้ยแค่นี้จะทำได้ได้เหรอไปเลยเพื่อน ได้เลยตึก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 เฮ้ยเดี๋ยวท้ายขบวน เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหแกน่ะกล้ามากใช่ไหม มึงเจออย่า มึงเจอกระสุนปืนกูเอ็นโนเฮนนาบันไซปังปู โอ้ ไม่นะเพื่อน แก ใส่ชุดแป๊บ อุ้ย อุ้ย อุ้ยกายบังอาจมาก ยายโอ้โหโดนหัวเข่าโอ้ย เอ็นโนเฮนนาบันไซ เฮ้ย เฮ้ยจ้า เฮ้ยมันหลบไปแล้วโอ้ย ฮ่าฮ่า แทงไม้มานี่ มึงเจอเพื่อนกู เอ้ยเพื่อนว่าไงไม่เจอกันนานเลยโอ้โหแต่เออหยิบระเบิดมา ชีบใส่เข้าลำปืน ไป ยิง โอ้ โอ้ โอ้ยเลือดเต็มหลังกูเลย ไม่เป็นไร กูมีท่าไม่ตายเลิกเปิดนิ้วกี้ลงได้อ่ะเขาว่าไงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จบคลิปครับ บ๊ายบาย